สวัสดีครับ วันนี้มี vios นะครับ 1.5 ตัว E ลูกค้า สภาพสวยๆนะครับ เกรด A อีกแล้วนะครับคันนี้ ขายเพียง 199,000 บาทเท่านั้น โอ้โห ถือว่าราคาดีมากๆนะครับคันนี้ถือว่าเอาเรื่องเลยลูกค้า น่าใช้สุดๆนะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่กำลังมองหารถเก๋งนะครับ สภาพดีๆ ไว้ใช้งานสักคันนะ ราคาไม่เกิน 200,000 คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆ ลูกค้า ราคาแจ่มๆนะครับ 199,000 บาทเท่านั้น สภาพดีๆ สวยๆ เลยลูกค้า คัดเกรดมาให้เรียบร้อยนะ คันนี้นะครับ ใครที่กำลังสนใจนะครับ หารถปีใหม่นะครับ ราคาดีๆ อยู่คันนี้ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับ ลูกค้าก่อนอื่นเลยกราบสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามารับชมช่องหรั่งรถเก๋งด้วยนะครับ วันนี้มีรถสวยๆ ลูกค้า Toyota Vios นะครับ 1.5 ตัว E ปี 2011 นะครับ ลูกค้าขายเพียง 199,000 บาทนะครับ น่าใช้แน่นอนลูกค้าได้สีขาวด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพารับชมตัวรถกันเลยนะ ตัวไฟหน้าลูกค้ากรอบคมทุกอย่างใหม่กิ๊กนะครับผมไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับนี่สวยงามนะครับ ตัวไฟนะครับเป็นฮาโลเจนนะครับลูกค้ากระจังด้านหน้านะครับ เป็นโครเมียมตัดกับสีเทาอย่างสวยเลยนะคันนี้นี่นะครับ สวยงามนะครับ ตาโลโก้โตโยต้าอยู่ด้านบนนะ ตัวกระจังหน้าทุกอย่างยังสวยกริบอยู่เลยลูกค้าตะเข็บด้านข้างทุกอย่างยัง แน่นสนิทนะครับ แน่นสนิทสวยๆเลยนะนี่ชิดๆแบบนี้เลย ตัวแม็กนะครับ บอกเลยว่าเดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับยางได้มิชลินไปใช้เนาะนี่สวยๆนะครับผม สวยๆนะตัวแม็กนะนี่ ยางรอนะครับ ลูกค้ายางปี 2020 เลยลูกค้า สภาพดีๆนะครับ ในส่วนของตัว กันชนนะครับ ประตูติดมาให้เรียบร้อยนะ ตัวนี้น่าจะเดิมมาจากโรงงานเลยลูกค้า ตัวสีเหลี่ยมมุมทุกอย่างนะครับ สวยกริบลูกค้าไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวตรงแก้มนะ เครื่องยนต์นะครับ VVTi เลยลูกค้า กระจกมองข้างสีเดียวตัวรถมาพร้อมกันสาดนะครับนี่สวยงามนะลูกค้า ภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังลูกค้านี่มีโลโก้ Vios ติดไปด้วยนะครับนี่ภายในนะครับเป็นสีเบจนะลูกค้า สวยงามกว้างขวางนะครับผม มุมมองสวยหมดเลยนะ ในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะครับผมวิทยุใช้งานได้ปกติแน่นอนลูกค้า ใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับนี่เป็นไง สวยเลยลูกค้าสวยเลยนะครับ นี่เครื่องเล่นวิทยุนะครับผมใช้งานได้ปกตินะเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะลูกค้าเปิดก็ปิดก็ปกติหมดทุกอย่างเลย ใช้งานได้จริงนะลูกค้าเลขไมล์นะครับ 203,000 กิโลนะ นี่ถ้าเทียบกับปีแล้วถือว่าใช้งานปกตินะครับลูกค้าตกปีละ 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะ นี่สวยงามนะครับคันนี้ ตัวพวงมาลัยนะครับผมค่อนข้างใหม่เลยนะครับนี่ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะ สภาพดีๆนะครับลูกค้า คอนโซลทุกอย่างเนียนกิ๊กนะครับ นี่ไม่มีคราบเหลือง ใหม่ๆเลยนะคันนี้บอกเลยลูกค้า ตัวฝ้าด้านบนนะครับผมรอยยันรอยเจิมไม่มีนะ สภาพดีๆเลยลูกค้า นี่สวยงามนะครับสติกเกอร์ติดจากโรงงาน ติดมาครบนะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะหัวน็อตใส่กิ๊กนะครับลูกค้า นี่ยังหล่อเลยลูกค้า หัวน็อตนะครับใหม่เอี่ยมเนาะ สครับเพจติดมาให้เรียบร้อยลูกค้านี่ ยังหล่อเลยนะคันนี้ได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับลูกค้าเบาะฟูกแน่นๆตึงๆเลยนะครับ นี่เบาะฟูกแน่นๆตึงๆเลยนะ 199,000 บาทเท่านั้นลูกค้า 119,000 บาทเท่านั้นนะนี่กุญแจนะครับลูกค้าเป็นกุญแจ smart key ด้วยนะสามารถกดเปิดรถปิดรถได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ ด้านหลังลูกค้าสวยงามนะครับผมมีโลโก้ตัว E ติดมาเรียบร้อยนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้นะตัวไฟท้ายนะครับผมไม่มีแตกไม่มีหักนะสภาพสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยลูกค้า นี่มีสปอยเลอร์ไปด้วยนะสปอยเลอร์มาพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับผม นี่สวยงามนะ หล่ออยู่นะลูกค้าหล่ออยู่นะครับ 199,000 ถือว่าคุ้มมากๆลูกค้าถือว่าคุ้มมากๆนะครับ นี่เดี๋ยวดูให้ดูท้ายนิดนึงนะครับ หัวน็อตนะใส่กิ๊กนะครับลูกค้าไม่มีแกะ ไม่มีไขนะครับผมถ้าหารถสภาพดีๆอยู่นะครับก็ถือว่าต้องมาที่เราแล้วนะนี่ อย่างหล่อเลยลูกค้า ซื้อรถได้อย่างสบายใจในราคาคุ้มค่าแน่นอนนะครับนี่ ยางอะไหล่นะครับมีไปเรียบร้อยนะรอยซีลนะครับผมเดิมๆจากโรงงานแน่นอนลูกค้า รอยบุบรอยเคาะไม่มีนะสวยงามนะครับ ถุงเครื่องมือไปแบบครบๆนะครับคันนี้ นี่ถุงเครื่องมือไปแบบครบๆนะ ในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหลังนะลูกค้าสวยเลยนะครับเมคอาร์ต อยู่ครบหมดทุกจุดนะนี่ อยู่ครบหมดทุกจุดนะครับ นี่แผ่นให้ดูแบบละเอียดเลยนะลูกค้าชนท้ายคันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับลูกค้ารถของเรานะครับชนหนักจมน้ำน้ำท่วมนะครับผมไม่มีมาขายลูกค้าแน่นอนเนาะ เราจะเน้นรถเดิมๆสวยๆคัดเกรดมาให้แบบนี้เลยลูกค้าชนหนักจมน้ำน้ำท่วมนะครับไฟไหม้ไม่มีนะ เล่มชำรุดสูญหายไม่มีแน่นอนนะครับลูกค้าใครที่สนใจ Vios 1.5 ตัว E คันนี้โทรหาหรั่งด่วนๆนะครับที่ 098-627-6862 นะครับหรือแอดไลน์หรั่งได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย นี่ตัวเพจนะครับระบุเลขเครื่องเลขถังชัดเจนนะครับลูกค้าเลขเครื่องเลขถังชัดเจนปีผลิตชัดเจนนะปี 2011 นะครับผม นี่หัวน็อตใส่กิ๊กนะ ตัวเบาะเนียนกริบนะครับผมนี่คอนโซล หล่อมากๆนะครับลูกค้าหล่อมากๆอันนี้ต้องบอกเลยว่าหล่อจริงนะภายในใส่กิ๊กแน่นอนนะครับ ใครที่อยากได้อยู่แล้วนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะกังวลว่าจะไม่สามารถซื้อคันนี้ได้ไม่ต้องกังวลเลยลูกค้าเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวดูห้องเครื่องยนต์กันหน่อยนะ ห้องเครื่องยนต์นะครับลูกค้าตัวนี้ก็เครื่องยนต์ VVTi แล้วนะครับผมถือว่าประหยัดน้ำมันด้วยนะสำหรับ VVTi นะครับผมก็รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ เหยียบง่ายมากนะครับเหยียบติดเร็วมากๆนะครับเครื่องยนต์นี่ถือว่าดีสุดๆนะก็ตัวนี้ก็ได้เป็น 1.5 เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับลูกค้า วิ่งทางไกลได้สบายแน่นอนนะครับในส่วนของตัวฟูกด้านหลังเครื่องนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับลูกค้าคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์เลยจริงๆนะไม่มีตำหนิติติงกันเลยนะหัวน็อตใส่กิ๊กนะครับผม นี่หัวน็อตใส่กิ๊กนะครับ นี่หัวน็อตแก้มนะครับผมไม่มีแกะไม่มีไขนะ นี่หัวน็อตใสๆสวยๆเลยนะครับ นี่ตัวคานนะครับผมนี่ มีระบุชัดเจนนะลูกค้าคานเดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับแบตเตอรี่สวยงามกิ๊บกิ๊บใหม่ๆเลยลูกค้า นี่กิ๊บกิ๊บใหม่ๆเลยนะครับ หัวน็อตใสๆทั้งสองฝั่งนะ ฟูกแผ่นกันความร้อนนะครับผมอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับโลโก้ปั๊มตาโตโยต้ามาเรียบร้อยนะสติกเกอร์ติดจากโรงงานอยู่ครบๆนะคันนี้ว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมอีกหนึ่งคันเลยที่กล้าให้ 100% ได้เลยนะลูกค้าคันนี้สวยงามมากๆนะใครที่สนใจนะครับ Vios คันนี้ติดต่อเบอร์หรั่งด่วนๆนะที่ 098-627-6862 หรือ add ไลน์หรั่งได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยหรือใครนะครับอยากมาดูรถจริงถ้าอยู่ในกรุงเทพนะลูกค้า ท้าพิสูจน์ให้มาดูรถจริงได้เลยนะครับลูกค้ารถสวยเดิมจริงๆนะครับคันนี้ ก็มาดูได้ที่สนุ๊กคาร์นะครับอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเท่านั้นลูกค้าลองมาดูรถจริงก่อนนะค่อยตัดสินใจหรือลูกค้านะครับผมสามารถตัดสินใจได้จากในคลิปนี้เลยถ้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะลูกค้าคันนี้ผ่อนอยู่ 3-4 พันเท่านั้นนะครับผมผ่อนชิวๆสบายๆได้ Toyota Vios ไปใช้งานเนาะถือว่าคุ้มแน่นอนลูกค้าถ้าไฟแนนซ์ผ่านยังไม่สะดวกมารับรถอีกมีบริการรถสไลด์ให้ลูกค้าด้วยนะถือว่าบริการกันครบครันจริงๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบการรีวิวของหรั่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หรั่งด้วยเป็นกำลังใจให้หารถสวยๆเกรด A แบบนี้มาให้ชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้หรั่งขอตัวลาไปก่อนฝากแนะนำบอกต่อช่องหรั่งรถเก๋งด้วยลูกค้าคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ